ข้างบนไม่ห่วง
ตัวต่อตัวอย่ามัวช้าช้า ซื้อตัวไม่ไหวใจต้องเจ็บอย่ามัวแต่อ่านต้องยอมเฮ็ดดูเสร็จ
เธอรอช็อตนี้ใช่ไหม ฮะ
เสร็จดูเสร็จดูเสร็จดูเสร็จ
เดี๋ยวดูให้ไม่รู้
เสร็จคน
ขอดูก่อน
เขานะ
จำไม่ได้
อย่าคอยมองจ้องกันฉันว่ารัก
นี่มีปาปารัสซี่อยู่ข้างหลัง
ถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกจริงแต่ดูพี่จ้องทำนะพี่นั้นทำได้แต่ยิงอย่ายืนทำนิ่งแน่จริงเรารักกันนะ เรารักกันเอามาเอามาเอามา เย้
<laughs> คือทั้งคณะแหละเอ็นดูแม่เขียวก็เอ็นดู
จองแล้วไงจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ
อะไร ยังไม่ได้ประกาศตารางเลยรู้ได้ไง กล้องพี่ภูมิก่อน
ร่ำรวยให้รวยสุขภาพแข็งแรงนะคะรวยแล้วจะซื้อรถสักคันต้องโตโยต้านครนายกนะคะฝากไว้ด้วยนะคะคุณหญิงใจดีมากๆถ้าจับจองวันนี้
ขอบคุณค่ะเนสสวยที่สำคัญน้องน่ารักเคยเจอมาหาอีกนะ 10 ว่างเปล่าพี่เหมียวจำไม่ได้
ใครที่จะซื้อรถอาจจะขอเบอร์โทรไว้ก่อนนะคะฝากไว้ด้วยโตโยต้านครนายกนะคะอีกอย่างหนึ่งบอกเลยถ้าจับจองรถวันนี้
10 ว่างไหมพี่เหมียวอย่ามัวแต่อัดหน้าจอตอบหนูก่อน
ว่ารักว่ารัก
เล่นที่นครนายกค่ะ
รักผูกพันผูกพัน ไม
10 ว่างเหรอ
่ มีวันจะแน
ใครบอ่ก
ง
ใครบอก
นาย รักคำนี้เท่านั้น มันตราติดตรึงซึ้งใจ
พี่เนสสวยมากขอบคุณคร
อยู่จะอัยู่นานไปจนโลกสลา
บอิงหลอด พี่เนสนั่งดีๆ
ย
ทุเรศทุลัง พี่เนสปิดขาหน่อย อย่าอ้าขา10ว่างไหมพี่กุ้งถาม <laughs> แต่ละคนเธอรู้ตารางงานเหรอ เธอรู้ เจอตัวจริงที่ท่าม่วงมาหาอีกนะอ๋อนี่ อ๋อช้องที่
ท่านผู้ชมที่รักที่เคารพ
ว่างโอเคฉันรู้แล้วพี่เปี่ยวไปหายไปนานมากทุกคน
จากพระเอกลูกหลานของพี่น้องที่ช่วยกันสนับสนุนเป็น แรงใจที่ดีต่อ
ก็ว่างเถอะว่าง มีงานแต่งงาน นี่เธอรู้ได้ไงอะแต่ละคน ว่างค่ะวันที่10ว่างค่ะ ว่าง <laughs> ในนี้ก็เชียร์กันน่าดู แต่ละคน
และหวังว่าบริษัทผู้ชมพี่น้อง
โอเคเช้า
ชาวนครนายก
โอเค ได้ค่ะ
ช่วยกันสนับสนุนเป็นแรงใจต่อไปเรื่อยๆกับพระเอกลูกหลานของท่าน
เช้า
ครับ
ล็อกเลยค่ะ เช้านะเช้า